ที่อำเภอด่านซ้ายของเราก็มีน้ำป่าไหลหลากนะครับเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในตำบลอีปุ่มอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เมื่อวานนี้นะครับ 29 กันยายน นายธนายุทธใยแก้วนายอำเภอด่านซ้ายได้แจ้งว่าเนื่องจากฝนตกหนักติดต่อกันต่อเนื่องเป็นเวลา เมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนนะครับ ในเวลาประมาณ 15 นาฬิกาแล้วก็ระดับน้ำก็ลดลงเวลาประมาณ 15 นาฬิกา 30 นาทีพื้นที่ประสบภัยประกอบไปด้วย 2 หมู่บ้านก็คือบ้านป่าสะแขหมู่ที่ 10 ความเสียหายประมาณ 8 หลังคาเรือน บ้านแก่วตาวหมู่ที่ 11 ความเสียหายประมาณ 10 หลังคาเรือน ซึ่งการดำเนินการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับก็คือการทำความสะอาดบ้านเรือนบูรณาการร่วมมือกัน 3 อบต.นะครับประกอบไปด้วยอบต.อีปุ่มอบต.วังยาวอบต.โพนสูงส่วนการเยียวยาอบต.อีปุ่มและ ก็จะเข้าสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้ความช่วยเหลือตามระเบียบราชการโดยเร็วต่อไปนะครับ